หนึ่ง มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยอีกแล้วที่ Trinity Clinic นะคะ วันนี้พลอยพามาดูเคสก่อนทำกันนะคะ วันนี้อยู่กับคุณอุ้มนะคะ เป็นเคสแก้จมูกนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้พลอยให้คุณหมอก๊อฟ พูดถึงปัญหาก่อนว่าก่อนทำคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ คุณหมอก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอก๊อฟอธิบายให้พลอยหน่อยว่าก่อนทำคุณลูกค้าเขามีปัญหาอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็สำหรับเคสน้องนะครับ ตรงนี้เลยอันดับแรกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตรงช่วงสันจมูกน้องตรงนี้นะครับตรงนี้จะค่อนข้างหายหนึ่งถ้าเทียบกับหน้าผากน้องเขานะครับ ในส่วนของปลายจมูกนะครับขออนุญาตนะครับตรงปลายจมูกตรงนี้น้องเขาจะงุ้มนิดๆนะครับตรงช่วงนี้เนาะ โอเคแต่ตรงกลางของน้องเขาสวยแล้วนะครับเราอาจจะปรับฐานนิดหน่อยพอ แค่นั้นเองไม่มีอะไร
แล้วเทคนิคที่คุณหมอทำเป็นเทคนิคอะไรคะ
อ๋อแน่นอนขาดไม่ได้ NTLT เนาะ
เป็นเทคนิค NTLT นั่นเองนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังทำเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวขอถามคุณอุ้มก่อน คุณอุ้มตอนนี้ตื่นเต้นมากไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
อยากได้ประมาณไหนคะคุณอุ้ม
ยื่นให้คุณหมอดูแล้ว
ยื่นให้คุณหมอเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ ให้คุณหมอทำสวยให้คุณอุ้มก่อนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพลอยจะพามาดูอีกทีว่าหลังทำจะสวยจึ้งขนาดไหนนะคะทุกคนติดตามกันไว้นะคะ โอเค บ๊ายบาย